กระเป๋าเสื้อผ้าพาดขึ้นใส่บ่าอำลาหน้าหลัง รถแล่นตามทาง ส่องนอกหน้าต่างนั่งเหม่อใจลอย บ่ฮู้มื้อใดสิได้คืนมาหาคนที่คอย ชีวิตบ่มีสิทธิ์ถอย คือจอกแหนลอยไปตามน้ำไหล ต่อจากนี้ไปความหวังตั้งไว้ ฝากโชคชะตา ดิ้นรนค้นหา ทางข้างหน้าจักเป็นจั่งใด แม่นได้คือเว้า สิฟ้าวคืนมาตามสัญญาไว้ หากเทวดาเห็นใจ ก็คงสิได้ดีดังที่หวัง